เข้าไปแล้วไหมล่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงจ๊ะเต็มคาราเบลอีกแล้วจ้ะทับชั่นเต็มคาราเบลอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอะยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะดอกนี้โหกระจายไปแล้วจ้ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะแล้ววันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องชวนมาดูจ้าแล้ววันนี้นะจ๊ะเราจะมารีวิวเกมห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของ Lady Jane จ้ะชื่อแม่งยาวสุดอ่ะฝากติดตามด้วยเด้อว่าจะยังไง แล้ววันนี้นะจ๊ะเราเติมเครดิตกันมาด้วยงบ300 บาทจ้า เรามาเริ่มกันที่ bet 20กันก่อนเลยจ้าจัดไป10หมุนเทอร์โบอีกเช่นเคยนะจ้ายังไงสิ ยังไงสิ ดอกแรกก็เข้ากระจุยกระจายไปเลยนะจ้ายังไง ยังไงสิยังไงยังไงจ้า แจกเพชรแจกพลอยให้มันกระจุยกระจายแบบนั้นแหละจ้ายังไง เรดี้เจนว่ายังไงสิเท่าไหร่จะ1,828จ้า เรดี้เจนยังไงจ้าเรดี้เจน ต่อกันอีก30หมุนเทอร์โบไปเลยจ้า และเช่นเคยนะจ๊ะคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนะ เราไม่ได้มีเจตนาชักจูงให้ใครทำตามเด้อ ยังไงจ๊ะยังไงรางวัลก้อนโต 1,439 จ้า ให้มันอย่างนั้นแหละเข้าให้หน่อยสิจ๊ะ เลดี้เจนเข้าหน่อยสิจ๊ะเข้าดีๆหน่อยจ้า คุณพี่เข้าดีๆหน่อยจ้า แตกอย่างนั้นแหละจ้าแตกก็ต้องแตกให้มันแตกอย่างนั้นแหละจ้า ยังไงจังหวะนี้955จ้ายั่วๆไปจ้ะ ยั่วๆไปจ้า คูณเยอะๆหน่อยจ้ะคูณเยอะๆหน่อยจ้ะมาได้อีกรับไหวจ้ะมาได้อีกเลยจ้า มาเต็มกระดานกันไปเลยเต็มกระดานกันไปเลยเท่าไหร่ 1,770 จ้า เหลืออีก18 17 16ว่าไป ยาวๆไปยาวๆไปจ้า ยาวๆกันไปเด้อ ยาวๆไปจ้ายังไงสิยังไง เข้าดีจริงๆเข้าดีจริงๆเท่าไหร่จะ 1,531 จ้า ไปจ้า ไปจ้าอย่านิ่งนานจ้ะคุณพี่ เบส20ไปจ้ะไป สุดๆสุดๆทรัพย์สมบัติเนี่ยมาสุดๆจ้ะสุดๆยังไงยังไงยังไงจ้ะยังไง ยังไงสิยังไง เคมาแล้วจ้ายังไง เปลี่ยน bet ดีกว่าจ้า bet 50กันไปเลยจ้า จัดไป10หมุนเทอร์โบนะจ้า ยังไงยังไงยังไงเท่าไหร่จ้ายังไง ยังไงจ้ายังไง สุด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 ขอแบบจัดเต็มคาราเบลหน่อยจ้ะ จัดเต็มคาราเบลหน้าตามันเป็นยังไงขอเต็มกราฟอะจ้ะ ขอเต็มกราฟเลยจ้าเท่าไหร่จ้า1,685จ้า เหลืออีก5ไปยังไงยังไงจ้ายังไง ยังไงซิยังไงต่ออีก10หมุนเทอร์โบกับ bet 50จ้า ไปจ้าไปไป นั่นแหละแจกแบบเต็มคาราเบลหน่อยจ้ายังไงยังไงจ้า เฮ้ย สุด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 ไม่แผ่วไม่ยอมแพ้ยังไง2,610 บาทจ้า สุดสุดจ้าสุดสุด มาแล้วมาแล้วจ้า ขอโหดโหดเหมือนโกรธใครมาหน่อยจ้าขอแตกโหดโหดเหมือนโกรธใครมาหน่อยจ้าให้มันอย่างนั้นแหละเต็มกราฟอย่างนั้นแหละจ้า เต็มกราฟแบบนั้นละจ้า เรื่อยๆจ้ะเท่าไหร่จ้ะ3,052จ้า มาสิมา bet 50เอาเรื่อง bet 50เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะ ยังไงยังไงไม่หยุดไม่หย่อนไม่แผ่วเลยจ้า เข้า scatter หรือเปล่าหรือยังไงไม่เข้าว่ะเฮ้ย ไปสุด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 ไม่แผ่ว
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้วันนี้ทั้งหมด 13,497 จ้า ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชวนมาดูด้วยนะ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย